เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit นั่นเองนะครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้นะครับผมเป็นอัปเดต เจ็ดจุดห้า นะเอออัปเดตเร็วชิบเลยนะครับผมเออโดยในคลิปนี้นะครับผมเขาได้เพิ่มสิ่งที่เข้ามาใหม่นะครับหนึ่งอย่างนะซึ่งนั่นก็คือกัดนะครับผมเออหรือว่ากัดใน Berserk นะครับนะเออโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยมาสอนทำกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยโดยสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็คือ Spiritual Orb นะแล้วก็ไปแวะเอา Orb Mystery ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามีโอกาส drop อันเดียวกันนะอ่ะก็ให้เรามาที่เกาะ Boss Island ตรงนี้นะครับผมโดยจะอยู่ข้างๆเกาะเริ่มเลยให้เรามาตรงนี้นะครับผมจะเจอกับบอสแอร์ลากอสโดยจะมีโอกาส drop Orb Mystery หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Spiritual Orb อีก สิบเปอร์เซ็นต์โอเคถ้าผมตีไปนี่นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตา Spiritual Orb โอเคพอเราได้แล้วก็เก็บเลยอันนี้ก็จะเป็น Orb Mystery นะครับผมได้แล้วก็เก็บเลยต่อมานะครับผมให้เรานะไปหา Berserk ใช่ไหม Berserk Chest Plate กับ Berserk Helmet นะครับผมโดยให้เรามาเกาะแรกนี่นะคุณผู้ชมมันจะเห็นนะครับผมอักษรที่อยู่ในนี้นะนั่นก็คือกัดนั่นเองนะครับผมโดยกัดนี่นะครับผมจะมีโอกาส drop Berserk Helmet ใช่ไหม สี่เปอร์เซ็นต์ไงคุณผู้ชมแล้วก็มีโอกาส drop Berserk Chest Plate ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็น Berserk Helmet นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็น Berserk Chest Plate คือส่วนตัวนั่นเองแบบเป็นส่วนเกาะตรงตัวอันนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับผมอ่ะถ้าเรามีเราก็เก็บไปเลยแล้วก็ตีจากไอ้บอสกัดนี่นะครับจะมีโอกาส drop นี่ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคพอเรามี Berserk Helmet Berserk Chest Plate Spiritual Orb Orb Mystery แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมต่อมานะครับผมไปหาบอสกีฟีดบ้างนะครับผมโดยบอสกีฟีดนี่นะครับผมจะอยู่หลังเกาะ Event Island นะครับผมจะอยู่ประมาณตรงนี้เลยโอเคโดยบอสกีฟีดนะครับผมมีเงื่อนไขนะเราต้องเสกมันด้วย Orb Dark นะครับผมเราต้องเสกมันด้วย Orb Dark นะเพื่อที่เราจะเสกกีฟีดได้นะครับผมนะโดย Orb Dark นะครับผมให้เรามุ่งหน้าไปที่เกาะเอสตาเลยละกันนะครับผมอ่ะเกาะเอสตาก็จะอยู่แถวๆเกาะโรงงานนี่นะเราก็มุ่งหน้ากันไปเลยนะครับผมนี่จะอยู่ประมาณตรงนี้นะจะอยู่เกาะโรงงานนะครับผมโรงงาน remodel ใหม่นะให้เรามาตรงกะโหลกนี้นะครับผมถ้าเรามาถึงแล้วจะเจอกับบอสแอตตานะครับผมก็ตีไปเลยโดยจะมีโอกาส drop Orb Dark นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอออันนี้ก็จะเป็นดาบไอเซนนะครับคลิปที่แล้วผมก็ได้สอนไว้โอเคพอเราได้ Orb Dark จากแอตตามาแล้วนะครับผมจะดองไว้เยอะๆเลยก็ได้นะเอาแบบเน้นเยอะอย่างเดียวเลยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้นี่นะครับผมแนะนำให้ดองไว้เยอะๆดีกว่านะครับผมเพื่อที่ <laughs> ถ้าดวงเรามันไม่แข็งพอนะครับก็ดวง ดองไว้นะครับผมเออลิ้นพันนะครับเออขออภัยนะเราเอา Orb Dark นะครับเสกกีฟีดมาจะมีโอกาสประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะได้ เอ็น ที อาร์ เอ่อเบฮิลิตอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพื่อนๆโดยนะครับผม เอ็น ที อาร์ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเรามีเราก็เก็บไปเลยนะครับผมพอเราเก็บปุ๊บแล้วใช่ไหมเราก็ไปหาไอเบฮิลิตที่ได้จากไอ้นี่อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยไอ้กัดเนี่ยบอสกีฟีดเนี่ยมันจะหายทุกๆห้าสิบวิไงคุณผู้ชม โอเค พอเรามีของครบแล้วใช่ไหมเราก็มุ่งหน้าไปที่เกาะแรกเลยครับผม ผมน่าจะสอนหาของครบแล้วก็ไปที่เกาะแรกเลย ถ้าเราขึ้นมาวันนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม โดยพี่ชายแกเนี่ยเขาบอกว่าต้องการ Spiritual Orb นะครับผม เอ็น ที อาร์ Berserk Helmet Berserk Chestplate Orb Mystery Behelit อ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Spiritual Orb อันนี้ก็จะเป็น เอ็น ที อาร์ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Berserk Helmet อันนี้จะเป็น Berserk Chestplate นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Orb Mystery อันนี้จะเป็น Behelit โอเค แล้วเขาก็บอกว่าต้องการเงินอีกหนึ่งร้อยล้าน แล้วก็หนึ่งแสน gem เพื่อแลกกับ Dragon Slayer แล้วก็กดซื้อไปแล้วนะครับผมอ่ะพอควักออกมาโอ้โหดาบพี่แกจะใหญ่ไปไหนอ่ะก็ว่าทำไมพี่แกจับดาบไม่ได้นะ เออ มีเนื้อหา spoil <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการฟันนะครับผมเฮ้ยการฟันมีการเปลี่ยนโหมด <laughs> เปลี่ยนแอนิเมชัน การฟันมีการเปลี่ยนแอนิเมชันเป็นฟันหนักแทน ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบฟันแบบไหนฟันฟันประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยคุณผู้ชม เออ มันมีการเปลี่ยนแอนิเมชันว่ะอึช <laughs> อึช อึช โอเค เดี๋ยวเราไปลองที่ Event Island กันดีกว่า โอเค มุ่งหน้ามาแล้ว พอเรามุ่งหน้ามาแล้วนะครับผม โอเค มา มาลองชึบ นี่ เรามาลองกันที่ skill Z กันเลยดีกว่านะครับผม
It's not it. It's more like
skill Z คือการแปลงร่างนะครับผม
A few moments later.
มันมันมันเป็น edit การ์ดอะเพื่อน แล้วผมกลัวติดลิขสิทธิ์อะเราลดเสียงก่อนนะครับเพื่อนๆจะเป็นการแปลงร่างการ์ดนะ แล้วมันกินเลือดเราไปด้วย <laughs> ทำไมมันลดมันลดเลือดเราเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมน่าจะใช่นะสำหรับชุดเกราะกัดนะเออชุดเกราะเกินกินพลังนะครับผม ถ้าเราไม่มีภูตสวรรค์เกราะก็มันจะเกินกินพลังแบบเราคุ้มข้างไง เออ เฮ้ยโคตรโคตรคอนเซปต์ดีอะนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผม skill X นะครับผมเป็นอะไรเป็นการพุ่งไปปาดแบบนี้ อือหือเอฟเฟกต์สวยมาก พักหลังมาเอฟเฟกต์เริ่มสวยละ นี่โอ้โหต่อมานะครับผม skill C skill C เป็นการคำรามอุ้ยเอฟเฟกต์แม่งดีจัดเลยว่ะเพื่อน นะเพื่อนเพื่อนเอ้ยทำไมเอฟเฟกต์หมูเด้งมันเริ่มดีขึ้นละ เขาไปเอาใครมาเนี่ย ดูดิ อือหือ เดินวนแบบนี้ได้เลยอะ่ะ เออ โคตรดีนะคุณผู้ชม อ่ะ ต่อมา skill V นะครับผม skill V เป็นการปาดแบบนี้ ตามตัวด้วยใช่ไหมเออ เหมือนไอเซนโซซุเกะเด้เลย <laughs> ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเหมือนเดะเหมือนเดะเลย <laughs> แค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์โอเค ต่อมานะครับผม skill B F ไม่มี โอ้โห มีสี่ skill เช่นเคยสำหรับดาบอันนี้นะครับผมโอ้แต่มันจะเกินกินผมไปเยอะแล้วนะ เออ เฮ้ย ดูดิ ดูเลือดผมดิคุณผู้ชม มา skill C ต่อเลย โอเค ก็ใช้ไปนะ ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์หายยัง โหเอฟเฟกต์ยังอยู่อยู่เลยคุณผู้ชม sound effect อ่ะ หืมผวาเลยนะ เออ skill X แล้วก็ skill C มันเป็นเพลงฟ้องนะครับผมสำหรับทีมกันนะ น่าจะเพลงอะไรนี่แหละนะครับ อ่าโอเค มันกลืนกินพลังผมหมดเลยเนี่ย ถือได้ว่าย่ำแย่ <laughs> ก็เป็นการเพิ่มเลือดนะครับผมสำหรับเกาะกัดนะ เออ ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูบุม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  อาจจะใส่เกาะกัดใหม่นะครับผม เรามาดูกันที่เกาะกัดมาดูกันเพิ่มอะไรบ้าง ไม่น่าเพิ่มอะไรมากนะครับผม ก็ปกติเลย แค่เพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็กัดกินเลือดจนกว่าเราจะเดสมอลเล่ อืม ก็ถือว่าโหดนะ ผมว่าโหด เอฟเฟกต์ก็ดีเลย สามารถใช้ได้ตอนแปลงร่างแล้วก็ไม่ตอนแปลงร่างก็ใช้ได้นะ เออ ถือว่าเป็นดาบดีเลย เอฟเฟกต์ก็สวย อืม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้นะ ถ้าคลิปนี้ใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้สำหรับวันนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย See you.
ไร้ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ฉันได้ครอบครองทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้ไว้หมดแล้ว ชื่อของฉันก็คือ K U N O A K คำหนึ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนนอน คลิปของฉันน่ะเหรอ อยากได้แกก็กดติดตามสิ กดติดตามเลย และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ